ตอนนี้ถึงไหนแล้วท่าน
เออตอนนี้คือเมืองเกลือนะครับผมสมุทรสงครามใช่ไหมพี่
สมุทรสงครามใช่ไหม อ่า
เกลือทางซ้ายขวา
นะครับทั้งซ้ายทั้งขวานี่คือเต็มไปด้วยนาเกลือ
ซ้ายซ้ายก็จะมีเกลือขวาก็เกลือนะครับ ก็ซ้ายนี่ก็จะเป็นน้ำปลาแท้ เกลือเบลอเลย
เฮ้ยสปอนเซอร์ต้องเข้านะถ้างั้นนะ
เออ
คุยอย่างนี้เนี่ยสปอนเซอร์ต้องเข้านะ
ใช่ครับผม
ต่อไปจะมีนิสสันกับฟอร์ด
เออ
เออนี่
<laughs> เดี๋ยวต้องหาสปอนเซอร์เข้าเลย
เนี่ย
ฟอร์ดรุ่นใหม่กำลังออกมาแล้ว
อ๋อ
ดี
มีผู้เชี่ยวชาญเรื่องรถนะครับ
ฟอร์ดเอเวอเรสต์รุ่นใหม่ออกมาปีนี้
โอ้โห
เราก็จะคุยไปเรื่อยนะครับ
ครับ
สัพเพเหระ
เอ้ยเซลเซลฟอร์ดตามมาด่วนครับ <laughs> ขอสปอนเซอร์หน่อย
ฟอร์ดฟอร์ดตอนนี้มาแรงรุ่นใหม่มาแล้วฟอร์ดเอเวอเรสต์รุ่นใหม่มา
อ่า
คุ้มพลังด้วย option แบบเต็มพลังเลย
ทำไม เสี่ยแบงค์เขาสนใจเรื่องฟอร์ดกันยังครับมีอะไรกับฟอร์ดหรือเปล่า
พอดีสนใจเรื่องขุมพลังของเขา
อ๋อ
ไม่ธรรมดา
อ่า แรปเตอร์แรปเตอร์ฮะ
โอ้
นี่เราเราตรงไปนี่จะมีเพชรบุรีราชบุรีนะครับทางใต้นะครับ
อ่า
นี่ด้านขวานี่ไปนั่นนะ
ทางขวา
ตลาดน้ำอัมพวา
อัมพวานะครับ
อ๋อฝั่งขวา
แหล่งท่องเที่ยว คนกรุงนิยมไป
อืม
คุยไปเรื่อยๆนะครับ
อาจจะเป็นช่วงที่ว่า
ไลฟ์สดไปเรื่อยเลยนะยาวเลยนะ
อาจจะเป็นช่วงเอ่อตลาดอัมพวาเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่ว่ามันคงแบบจะซบเซาอยู่นะเพราะว่าเขา ไม่เปิดเป็นทางการเท่าไหร่
มีผล มีผลกระทบนิดๆหน่อยๆนะฮะ
อ่าเสี่ยแบงค์ถือไมค์นะครับ
เออครับ
อ่าถือไมค์เลย
ครับ
คุยไปเรื่อยนะครับ
เออ เออ
เป็นพิธีกร
นั่งรถไปคุยไป
เป็นพิธีกรไปเลยนะครับ
คิด
วันนี้
นะ
เป็นพิธีกรช่องกิตติมศักดิ์
เดี๋ยวจะ tie-in ได้นะขายของอะไรก็ได้นะ <laughs> ให้ airtime นะให้ airtime
เดี๋ยวทำคอนเทนต์
ก็โปรแกรมโปรแกรมวันนี้ใช่ไหมโปรแกรมวันนี้
ข้างหน้า ใช่โปรแกรมวันนี้มีอะไรบ้างครับ
ก็ เออเราจะไปที่สนามกอล์ฟสปริงฟิลด์ก่อน
ใช่ใช่
นะ อันนี้โปรแกรมแรกโปรแกรมแรก เอาหรือหรือจะไปดูที่ที่ดินก่อน
เดี๋ยวแวะที่ดินก่อน แวะที่ดิน
อ๋อที่ดินที่ดินที่ดินที่ชะอำเหรอฮะ
หัวหิน ชามใช่ชามชาม
อ๋อ ถ้างั้นถ้าถ้าชะอำก็ได้ให้คุณน้ำพึ่งเป็นคนบอกเลยว่าเป็นเนี่ย
ใช่ใช่เนี่ยนะผมกำลังเช็ค
อ่ะครับ
เออแถวไหนเอ่ย
ก็เดี๋ยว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 แจ้งว่าพิกัดนะฮะ
อ่า
ตอนนี้เรากำลังเดินทางมุ่งหน้าไปสู่เพชรบุรี ก่อนนะครับ ไปเรื่อยๆยาวไปยาวไปครับ
ไปไปดูที่ดินที่ชำเสร็จแล้วไปที่สนามกอล์ฟสปริงฟิลด์ อ่าประมาณนี้
ครับ
แล้วไปไปไปอันนี้ไปเจอใครบ้างครับ
เอ่อก็มีก๊วนกอล์ฟของมิสเตอร์บิล
ที่สปริงฟิลด์
มิสบิลนี่เป็นใครฮะ
อ๋อ
เขามาจากอเมริกานะครับคือเป็นนักธุรกิจที่เขา
ว้าว หาโอกาสเข้ามา
หาลู่ทางเขาเรียกว่าหาลู่ทางที่จะมาลงทุนในไทย
อืม
ก๊วนกอล์ฟ โอเคก็เช็คพิกัดแล้วนะครับประมาณชั่วโมงครึ่ง
อืม
ครับ
ที่ชะอำก่อนนะ เออชะอำ
ปกติมิสเตอร์บิลนี่เขาอยู่ที่ไหนครับ
อยู่อเมริกาครับเท็กซัส
อ่ะเราเราเราเขามาเขามาทำเอ่อทำทำมาพักหลักๆนี่อยู่ที่ไหนครับ
อ๋อหลักๆนี่คือเขามีพรรคพวกมาทำพวกกลุ่มอสังหาที่อยู่ภูเก็ตว่าง่ายๆนะส่วนใหญ่ต่างชาติที่เป็นฝรั่งเนี่ย เขาจะปักหลักที่ภูเก็ตซะส่วนใหญ่
อ๋ออยู่ที่ภูเก็ต
แล้วก็มีแฟนเป็นคนไทยพอมีแฟนเป็นคนไทย
อ่า
มีครอบครัวคนไทยเนี่ย เขาก็วางแผนในอนาคตก็คง หลังเกษียณก็แน่นอนครับต่างชาติส่วนใหญ่หลังเกษียณจะชอบมาอยู่ไทย
อืมครับ
คราวนี้ก็จะมีเครือข่ายพรรคพวกเขาที่เขาเป็นนักธุรกิจ
ครับ
มาหาลู่ทางเรื่องการ ลงทุนเรื่องอสังหา
อ๋อครับ อืม
เขาก็จะอาศัยจังหวะนี้ มีพรรคพวกที่อเมริกา เพื่อที่จะ เอาของไปขายว่าง่ายนะครับคุยกันแบบ
อืม อืม
แฟร์ๆตรงๆก็คือ เราก็อาศัยทาง connection ฝั่งอเมริกาเอาของเราไปช่วยขายกันเลย
อืม เหมือนเอาพอร์ตเอาพอร์ตอสังหาเนี่ย
ใช่
อ่า ให้ให้ให้เขา contact งานไปเลย
ก็คือเหมือน
อืม
พอเขาคิด connection กับเราเสร็จปุ๊บเนี่ยอเมริกาเขารู้จักใครบ้างเขาสามารถที่จะเอาของเราไปขายได้เลยว่าไง
อ๋อครับ
นี่คือ เวลาเราทำธุรกิจร่วมค้ากับใครเราก็จะใช้ concept นี้พอรู้จักใครเสร็จปุ๊บใครมี connection ส่วนไหน ก็เอามาต่อยอดกัน ขายได้ก็แบ่งค่าคอมให้อันนี้คือรู้เรื่องกันเลย
อืมเจ้าของทรัพย์ก็
โครงการก็ เข้าพวกกันเอง
อ่าครับ อย่างนี้เจ้าเจ้าของทรัพย์ก็สามารถเอามาต่อยอดได้นะครับ
ใช่
อืม
นี่คือช่องทางทางเงินนะครับกับกลุ่มเรานะ
อืม
เรามีอสังหาริมทรัพย์เราลงไว้ใน YouTube คุณมาเห็นแล้วถ้าคุณจะต่อยอดหาคนมาซื้อได้ก็คุณก็ได้ค่าคอมไป
อืมอืม
หรือถ้าคุณมีหลักทรัพย์ดีๆคุณก็ส่งมาให้เรา
อืม
เราไปดูแล้วมันน่าทำตลาดเราก็เอามาทำตลาด
จริงๆดูแล้วก็เหมือนเป็นเอ่อเขาเรียก
เดี๋ยวใส่
เป็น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 ธุรกิจที่เติมเต็มซึ่งกันและกันนะ
โอไป
ใช่ใช่
เพราะว่ามันเอ่อเขาเรียกสายสัมพันธ์ที่ดีเนาะ
ใช่
โอกาส
ใช่ไหมครับอืม
มีโอกาสเราก็ต้องสอดไป
คือถ้ามีสายพันธ์สายสัมพันธ์ที่ดีมันก็โอกาส เขาเรียกเขาเรียกว่าโอกาสที่ว่าเติมเต็มด้วยกันเรื่องธุรกิจต่างๆก็สามารถไปด้วยกันได้
ก็
อืมนั่นแหละ
คือเหมือนเราเนี่ยพอเรารู้จักใครเราแชร์ให้ เอฟ ซี เราดูว่า
อ่าอ่าครับ
เรามีเพื่อนที่อเมริกานะ
อ่า
คุณมีของจะมาขายให้เพื่อนที่อเมริกาคุณก็เอามาเสนอเราได้
อืมอืม อืม อืม
เราก็มาช่วยกันขาย
อืม
ขายได้เราก็แบ่งค่าคอมเราคุยกันแฟร์ๆเลยเราไม่ได้มีอะไรปกปิดอยู่แล้ว
อืมอืมอืม ก็
ว่าเราถือว่าการลงทุนการทำงานเนี่ยเราแชร์ลงในช่อง YouTube เผลอๆเนี่ยเดี๋ยวปิดดีลได้เนี่ยเราจะลงใน YouTube เลย
อืม
ใช่ไหมให้เห็นเลยว่าค่าคอมเราแบ่งให้ใครบ้าง
อ่าครับ
ใช่ไหม แต่
ก็ก็เอ่อ happy กันทุกฝ่าย
ใช่
อืมประมาณนี้
เรา
อันนี้ จีนยังไม่มาเฉยๆนะ
อืมอันนี้พูดถึงพูดถึงเอ่อโซนโซนอเมริกาก่อน
โซนอเมริกานะอ่า
<laughs> โซนอเมริกาก่อน
เราเรามาดีลกับอเมริกาก่อนเพราะว่ายุโรปเนี่ยเขาเขามาได้แต่จีนเขายังไม่เปิด
เอ่อ อืมครับ
เครือข่ายของเราก็ค่อนข้างที่จะ มีทั้ง
แล้ว
จีนมีทั้งอเมริกานะ
แล้วข้อดี
คือคือจริงๆประเทศไทยมันมันมีข้อได้เปรียบว่าเราสามารถเลือกยุโรปก็ได้จีนก็ได้ ว่าเราเราเราไม่ได้ไปฝักฝ่ายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ
อืม
เราสามารถที่จะร่วมค้ากับใครก็ได้
ชะอำทางนี้ก็ได้นะ
อืม
มันพิกัดมันเป็นยังไงบ้างฮะเอ่อ คนสวย ต้องดูแผนที่ว่ามันให้เราไปตรง
แอดมินครับ อ่าแอดมินต้องทำงานเช็คพิกัด
คุยไปด้วยแล้วก็ดูทางไปด้วยนะ
คุยไปด้วยทางไปด้วย
ครับจะดู ไม่แต่ว่าพิกัดมันให้เราตรงใช่ไหมฮะ
ตรงไปก่อนตรงไปก่อน ต้องผ่านเพชรบุรีเพชรบุรีไปก่อน
สอง ทาง
ผ่านเพชรบุรีไปก่อน
ตรงไปกี่กิโล
ผ่านเพชรบุรีไปก่อน
ตรงไปเรื่อยฮะตรงไปเรื่อยเลย
ไปเรื่อยเข้าเพชรบุรีก่อนโอเคเมื่อกี้มันมีป้ายบอกนะครับเรา เราจะสงสัยเรื่อยๆครับเอ้าทำไมมีป้ายลัดเพชรบุรีชะอำอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวจะได้ไม่เสียเวลา ซ้ายมือครับเกลือเห็นไหมครับ เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้เกลือก็มาแถวนี้ สั่งได้
ถ้าอยากได้เกลือภูเขาก็ต้องไปเหนือ
นี
ไปทางเหนือเอ้ยทาง่เออเหนือเหนือน่านน่านน่านจังหวัดน่าน
ปลายอ่ะปลาย นั่น โอ้โห
<laughs> เกลือภูเขา
นี่
มีหนึ่งเดียว
นี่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 เส้นนี้จะไปเขาเรียกว่าต้นต้นต้นภาคใต้ใช่ไหมฮะนี่
หนึ่งเดียวในโลก อันนี้
ถนนเส้นนี้จะเป็นสู่ภาคใต้นะครับ
อ่าเส้นภาคใต้หลักอืม
อ่า เอฟ ซี คนไหนที่บอกโอ้ใต้ไปทางไหนก็ไปทางนี้ครับ สู่สาครกรุงเทพมหาชัย แต่มุ่งหน้าสู่ภาคใต้นะครับ
เพชรบุรีประจวบ
เพชรบุรีประจวบ
หัวหินประจวบ
ประจวบก็จะเป็นประตูสู่ภาคใต้แล้วฮะตอนนี้ฮะ
อืม อืมอืม
ประจวบคีรีขันธ์นะ
ใช่ครับ คือถ้าคนไหนที่ล่องใต้ก็จะรู้ว่าเส้นนี้เป็น ปากทางเลยฮะ โอเคก็ขับไปเรื่อย ก็จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> หรือว่าถนนโล่งฮะโอเค
อืม
หรือว่า
ไม่ไม่ไม่ตัวไฟเต็มยัง ไม่ได้ใช้
อืม
แดงๆอยู่
อ่าเต็มแล้วท่านขีดแดงเต็ม อ่าท่านใช้เลย
กดสิครับ
เปิดให้เลย
ดี
ครับพิธีกรนำหน้าสองคนนี้บรรยายไปเลยครับคราวนี้อ่ะ แจกไมค์
มือกล้อง
ครบแล้ว
ก็เขียวแล้วครับ
ว่าไปเลยครับไลฟ์สดยาวเลยครับ
ตอนนี้ก็เดินทางไปเรื่อยนะอ้าวมายังไงครับเนี่ยซาเล้งไหมครับ ก็ได้แหละฮะการเดินทางก็จะมีอย่างนี้ครับ เดินทางไปเรื่อยของเรา ก็มีอะไร
เดี๋ยวนี้หัวหินนี่ เอ่อที่เราจะไปที่หัวหินเนี่ยเดี๋ยวนี้หัวหัวหินเริ่มต่างชาติเริ่มที่จะเข้ามา
ครับ
เอ่อมาลงทุนหรือมาอยู่อาศัยเยอะครับ
ก็
เพราะว่าเขาเขาบอกว่าหัวหินเนี่ยมีเสน่ห์อย่างคือมันจะต่างกับพัทยานะครับ
เขาเริ่มเข้ามาแล้ว อืม
พัทยาดูมันแบบ คือมันมันอีกแบบพัทยามันจะแบบ
ตอนนี้รัสเซีย
เอ่อคือคือไม่ไม่ private เท่าไหร่
รัสเซียก็แย่แล้วครับ
เออแต่
มันก็จะ drop
แต่หัวหินเนี่ยคือจะเขาเขาบอกว่าชอบมัน private เป็นแบบ private ไงฮะ
ใช่
คือมันจะไม่ไม่พลุกพล่านมากตรงเนี้ยเขาชอบตรงนี้
อ๋อหัวหินมันจะค่อนข้าง private ใช่ไหม
ใช่ใช่
พัทยามันคนพลุกพล่าน
ใช่ใช่ แล้วพัทยาคนพลุกพล่านมากครับตรงนี้ก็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 แล้วแต่นะแล้วแต่แล้วแต่เขาจะชอบ ไลฟ์สไตล์แบบไหน
คือมันจะเป็นโซนอยู่ครับถ้าจะเป็นโซนเอ่อ
อ่าโซน
อาจจะรัสเซียก็อาจจะไปทางโซนของ พัทยาอะไรอย่างงี้ครับพวก
อืม
ถ้าเป็นแบบส่วนตัวหน่อยเอ่อก็จะเป็นหัวหิน
หรือคนจีนอะไรเงี้ยประมาณนั้นชอบพัทยา คึกคืนเฮฮาปาร์ตี้กลางคืน
เอ่อก็สนุก
อ่าเขาเรียกกลางคืนก็มีตลอด
อืม Walking Street เอ่อ
Walking Street นะ
ใช่
มีตลอด
กลางคืนนี่มีตลอดนะ
มีตลอด
บาร์ผับบาร์อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะไปพัทยากัน
แต่แต่แต่ตอนเนี้ย <laughs> พัทยาเงียบ
เออมันก็ยังมาไม่ได้นะครับ แต่ก็แนะนำเนาะ
แต่เป็นข้อได้เปรียบที่ว่าหัวหินตอนเนี้ยต่างชาติอยู่เยอะนะ
อืม
เพราะว่ามันมันแบบเป็น private คนไม่เยอะมากไง เลยต่างชาติชอบมาอยู่ที่นี่แล้ว
คือตอนนี้เราต้องรีบปรับตัวนะครับในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์
เริ่ม อืม อืม
ของชาวต่างชาติเนี่ยครับหนึ่งแหละเขาไม่สามารถซื้อได้
อืม
เหมือนเหมือนเหมือนคนไทยแต่ว่าเขาก็มีช่องทางเปิดให้โอกาสให้ชาวต่างชาติซื้อเนาะ
อืม
เช่ายาวๆเป็นอย่างนั้นฮะ ถ้าใครมีสินทรัพย์ตรงไหนก็แจ้งเข้ามาที่ช่องได้เลยนะฮะ
นี่ เรียกว่า
เนี่ยขายของขายของ
เรานี่ขายของตลอดเลยนะ tie-in ตลอดเลยนะ
นะครับอ่าเราจะเลี้ยวซ้ายแล้วครับซ้ายเพชรบุรีอำเภอเขาย้อยนะครับ
เพชรบุรี
ใช่ครับ
เพชรบุรีนี่มีอะไรไหม น่าสนใจ
ก็จะมีพวกเขาย้อยฮะมี วัด บนภูเขานะครับ
อืม
เขาย้อยลงมา เออซ้ายมือเราก็จะเห็นวัดขาวๆ เดี๋ยวไปก็เห็น นี่ วิวสวยๆกลิ่นไอของเพชรบุรีเข้ามาแล้ว เลี้ยวซ้าย นี่ครับ ถ้าเราตรงไปก็จะเป็นราชบุรีนครปฐมนะครับ
อันนี้เป็นยังยังเป็นนาเกลืออยู่เนี่ยสาย
เลยแล้วครับเลยแล้วเลยนาเกลือแล้ว
เลยนะครับ
คือคือถนนเส้นนี้จะเลียบชายหาดนะครับ
อืม
เลียบ ลงไปชายหาดซ้ายก็อ่าวไทย
ครับ
ขวามือก็จะเป็น อันดามัน
อืม
ทะเลอันดามันจะมีสองฝั่ง
ใช่ถูกต้อง ครับผม
นี่เรามีสาระความรู้
ก็
ไปด้วยนะครับ
ครับ
พอไปถึงประจวบก็จะเป็น
อืม
เอ่อขวาก็จะเป็นอันดามันละ
ครับ
ซ้ายก็จะเป็นอ่าวไทย
อืมตอนนี้เราก็ขับมาเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ก็จะมีด่านตลอนะฮะ ให้ความปลอดภัยนะครับ
มีดงมีด่าน
ใช่ครับ
ทัศน์นี่เดินทางบ่อยนี่น่าจะเจอด่านบ่อยนะ
เจอด่านครับแต่ไม่ค่อยได้โดนจับนะครับ
อ่า
เพราะว่าเขาคิดว่าเป็นตำรวจพวกเดียวกันครับ
<laughs>
<laughs>
ไม่เขาบอกเขากลัวโควิดเหมือนกันเนอะ
เออใช่ถูกต้องต่างคนต่างกลัวก็ปล่อยไปก่อน
ต่างคนต่างกลัวกันเนอะ ผ่านผ่าน
เลี้ยวซ้ายว้า
ผ่านไม่อยากจะถามไม่อยากอะไรมากมาย
ว
ผ่าน
ไป
เพราะ
go to
ยิ่งเห็น
หัวหินนี่ครับผม
บอกยิ่ง
อ๋อเห็นป้ายแล้วใช่ไหม
เออ
ก็ตอนนี้ก็เพชรบุรีนะครับเนี่ยมุ่งหน้าเพชรบุรีครับผม เดี๋ยวถ้าใครเดินทางทางใต้ก็จะ เห็นบรรยากาศนะฮะ
คลิปนี้เราลากยาวเกือบครึ่งชั่วโมง
นี่นะครับบรรยากาศ ถนน
ถ้าเป็นช่วงเอ่อเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะมากนะคนจะเยอะหน่อยรถเยอะหน่อย
เยอะมาก
อืม แต่ถ้าวันธรรมดาก็ประมาณนี้ประมาณนี้
คือ
รถก็จะวิ่งประมาณนี้แหละ
ใช่ครับ
ขวามือมันมีเขาอะไรเนี่ยสวย
นี่ครับ นี่เขาเรียกว่าเขา ส่วนใหญ่จะเป็นเขาเป็นนี่ครับเป็นเป็นเขาย้อยบ้างไม่ย้อยบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ๆเออเขารูปทรงนะ รูปทรง
สวยงาม จะมีหมอกตัดหมอกนิด
เนี่ยเขาแบบรูปทรงแบบ เฮ้ยขวามือเนี่ยสวยดีนะ
ๆครับผม
ตรงนี้ปู มีอะไรสวยๆนะถ่ายให้
ก็ ไปเรื่อยๆนะฮะ
อืม
ตอนนี้เราก็มี พิธีกรอยู่สองท่านครับขับรถหนึ่งคน
อ่ามีพิธีกรนำหน้านะครับ
แล้วก็มี
นั่งนั่งอยู่ด้านหน้า
เอฟ ซี เฮียแบงค์นะฮะหรือย่อๆคือแบงค์แบงค์นะฮะ
เออเดี๋ยวเฮียแบงค์นี่ ขายของหน่อยตอนนี้ทำอะไรทำบัญชีใช่ไหม
X Expert
อ๋อก็ตอนนี้ก็ดู ทำธุรกิจเกี่ยวเรื่องเอ่อสำนักงานตรวจสอบบัญชีนะครับ
อ่านี่ต้องขายของหน่อย
อ่า อ่าครับถ้าใครจะจดบริษัท นะฮะ เริ่มธุรกิจ
อ่า
อ่า ก็ตัวนี้เราก็ดูแลให้ได้ครับตรงนี้
อืม
ครับ ปรึกษาได้ครับ
ให้คำปรึกษาด้านบัญชี
เออ เอ่อวางวางแผนเรื่องธุรกิจว่าจะเสียภาษียังไงประหยัดภาษียังไงเออครับ
นะ
อืมสุดยอดเลย ว้าว
เดี๋ยวก็ต้องคุยกันเป็นความรู้นะคือ
อ่า เออ
ครับผม
ลูกค้ากลุ่มที่เป็น
อ่า
ลูกค้าบัญชีเนี่ยส่วนใหญ่
คือ คือถ้าเกิดว่า เอฟ ซี คนไหนที่ว่าเอ่อมีธุรกิจอยู่แล้วก็ เอ่อให้ให้ทางเราดูแลก็ได้
อ่า
อ่านะครับ
เฮ้ยนี่ยังไม่พอนะจะมีทำบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะ
ใช่ใช่ครับถ้าใครอยากเข้าอยากจะเอาบริษัทเข้าตลาดทรัพย์นี่
ที่ปรึกษา
ทำได้เลยนะครับ
อืม
เราสามารถปั้นให้ท่านเข้าไปอยู่ใน เอ่อ
พอร์ต
ในพอร์ตมหาชนได้เลย
ใช่ไหมอ่าแล้วมีอีกอย่างหนึ่งคือเอ่อเข้าแบบ
ครับ นะฮะ
backdoor ก็ได้นะ
อ่า backdoor ก็ได้ครับ
อ่าแต่ว่า backdoor ใช้ทุนสูงนิดนึงนะ
อ่า backdoor อ่า backdoor
เออมันมันรู้สึกว่ามันทับศัพท์นะแบ็กดง
คือแบบ อ่า
backdoor เนี่ย
อ๋อ
คือคือคือเข้าแบบทางอ้อมไง
อ่
อ่าเข้าทางอ้อม
ค
า
ไง
รับแบบทางอ้อม
อ่าแล้วแล้วทำไมต้อง เป็นเฮียแบงค์ที่ต้องดูแลบัญชีครับ
ก็จริงๆแล้ว เอ่อตอนเนี้ย
จุดแข็งจุดเด่นของของเฮียเป็นไงฮะ
เอ้าเราก็ดูเรื่องเรื่องระบบธุรกิจวางแผนธุรกิจเอ่อเอ่อเรื่องการวางแผนก็เราจะ
ภาษีเรื่องภาษี
ทำกำไรยังไงเราจะประหยัดต้นทุนยังไงเอ่อตรงเนี้ย
เหลือบ้านเหลือรถอะไรยังไงฮะที่ว่าคอนเทนต์
อ่าอันนั้นตัวตัวแถม
อ๋อ
อันนั้นคือตัวแถมแต่หลักสำคัญจริงเนี่ย เราจะทำไงให้ธุรกิจของท่านน่ะกำไรให้ให้มากที่สุด
อ่ะ
แล้วก็ save ต้นทุนให้มากที่สุด
อือหือ
นี่คือจุดจุดแข็ง
โอเคสำนักงาน
นะครับ
ช่วย
เออ
สำนักงานชื่ออะไรฮะ
บริหารใช่ไหมช่วยบริหารให้
ใช่ สำ
มีกำไรมากที่สุดใช่ไหม
ใช่ใช่จุดคือเป้าหมายผมเนี่ยตั้งที่เราให้ดูแลให้ลูกค้าเนี่ยเราเป้าหมายตรงนี้ตรงเดียว
อ่า อืม
นะครับเท่านั้นเอง ฮะ เราสามารถต่อยอดไปเป็น ในเมื่อ ธุรกิจมียอดขายเติบโตแล้วก็มีกำไรที่ เติบโตตามไปด้วยเนี่ยเราก็สามารถนำบริษัทเราเนี่ย
ภาษี
เอ่อ บริษัทของลูกค้าเนี่ย เข้ามหาชนได้เลย
อืม
นะครับตรงนี้
อืม
นี่คือนี่คือจุดเป้าหมายที่ เอ่อทำให้กับ คุณลูกค้า
อ่าโอเคลูกค้าสนใจติดต่อเบอร์ไหนอะไรยังไงได้เลยครับ
นะครับตรงนี้ ก็
ไปเบอร์โทร
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
แปดหนึ่งห้า
อืม
สองห้าสามสาม
นี่เราขายตรงครับไม่ขายอ้อมครับนะ
อ่า เอาขาย <laughs> ไม่ backdoor
อ่าไม่จอ
<laughs> ตรงเลย
นี่ขายตรงๆเลย
ตรงดิ่งเลย
อ่าต้องดีเลย
ตรงเลย
เอาเมื่อกี้อันนี้ไม่บอกชื่อฮะชื่ออะไรฮะติดต่อใครฮะชื่ออะไรฮะ ศูนย์แปดหนึ่งแล้วก็ติดต่อ
อ๋อคุณสมศักดิ์
อ่า
อ่าหรือว่าชื่อเล่นชื่อแบงค์นะครับ
เฮียแบงค์นะฮะโอเค
เออครับผม
ขวาแบงค์ครับ
ป่า
เอ่อ
อ่า
แบงค์ยินดีที่ปรึกษาคนรวย
อ่าครับ แล้วแต่จะเรียกครับแล้วแต่จะเรียก
แล้วแต่
แล้วแต่จะเรียกก็ได้ตาม
ทำทำ
แล้ว
สบาย
ทำสำนักงานบัญชีมากี่ปีแล้วครับท่าน
แต่จะเรียก
โอ้สามสิบปีแล้ว
สามสิบปีถือว่าเป็น expert เป็น
เปิดนะ
เออสามสิบปีแล้ว
หรือ ใครที่มีปัญหาเรื่องภาษีกลัวโดนปรับโดนอะไร
จาก จากลูกจากลูกค้าคุณลูกค้าที่เป็นธุรกิจเล็กๆบางโอ้ตอนนี้มียอดเติบโตเป็น
ตอนนี้เขามียอดเป็นพันล้าน
กี่พันล้านฮะ
เป็นพันล้านแล้ว
อ่า
โอเคเป็นธุรกิจอะไรฮะ
ครับ เออ ก็ธุรกิจ
มอไซค์
เอ่อ เอ่อพวกยานยนต์พวกนี้แหละครับ มอไซค์พวกเนี้ยครับอ่าตอนนี้
ขาย ยอดเลย
แสดงว่าดูแลกันยาวนานมาก
ใช่ใช่จากธุรกิจเล็กๆลูกค้าแล้วก็เติบโตมาจนป่านนี้ครับ
อืม
อ่าครับ
นี่น่าชื่นชมนะครับ
อ่า
ก็เฮียแบงก์ก็ เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องบัญชีนะครับผมแล้วก็
ครับ
ลูกค้ายาวนานเป็นสิบยี่สิบปีนะครับ
เออ
การันตีได้ ยกนิ้วให้เลยนะครับ
เราเราก็ให้ลูกค้าเนี่ยเอ่อคุณลูกค้าทุกคนก็ให้รู้จักกันแล้วก็ให้เขา contact ธุรกิจกัน
อ๋อเหมือนกับสร้างเครือ
เราก็
ข่าย
matching matching
ใช่ใช่เราสร้างเราสร้างให้
ใช่ไหม
matching ธุรกิจ
เขารู้จักกันอะไรเงี้ยครับ
ว้าว
ให้เขาเติบเขาก็แลกเปลี่ยนอ่าธุรกิจกัน
มาครับผม
นะใช่ไหมครับ
ครับผม
เออ
คล้ายๆ business matching นะ
ใช่ใช่ประมาณเนี้ยครับแล้วก็ก็
เออ
พอเขารู้จักกันเขาเติบโตไปด้วยกัน
หาดเจ้าสำราญหาดผักเบี้ย
เออ ตรงเนี้ย ใช่ใช่ตรงนี้
ก็เหมือนคอนเซ็ปต์ไทยเจ้าที่เราทำเนี่ย
ใช่ใช่ประมาณเนี้ยก็ก็เนี่ยเนี่ยหลักการเนี้ยก็มาใช้กับ
หลักการเดียวกัน
เอ่อไทยเอเจอร์ใช่ไหมครับตรงนี้แบบเดียวกันเลยแบบเดียวกันเลยครับ
ความเป็นอยู่
ตอนนี้ให้ airtime โมทัศน์ว่าจะขายอะไรครับ
ก็ยินดีนะฮะ เอฟ ซี ที่อยู่ที่ติดตามไทยเจนนะฮะเรา ธุรกิจของเรามีหลายหลายช่องทางนะครับเรื่องของ
ลู่ทางนะลู่ทางทำเงิน
โอ้เยอะเลยครับผมคือจากประสบการณ์มาสิบ สิบกว่าปีนะครับผม ผมก็ฝึกได้ติดตาม เสี่ยแบงค์แล้วก็ที่มา สี่ห้า ปี
อืม
ก็ได้ประสบการณ์หลายอย่างแล้วก็จากประสบการณ์ส่วนตัวก็ทำก่อสร้างรับเหมาก่อสร้างนะครับ เรื่องระบบไฟฟ้า ก่อสร้างแล้วก็สินเชื่อธนาคารนะฮะ
อ๋อสินเชื่อก็มีใช่ไหมตอน
ใช่ครับบังเอิญเราไม่ใช่ว่าเราจบธนาคารแต่เราไปรับใช้ธนาคาร
อืม
เราก็เลยค่อนข้างที่จะมีความรู้ประสบการณ์นะครับใช้คำว่างี้ดีกว่า ใครที่ที่กู้เงินลำบากติดปัญหาเรื่องการวางระบบกู้ธนาคารเรายินดีให้คำปรึกษานะครับ เช่นการทำ feasibility cash flow
อืม
วางโปรเจกต์ยังไง ซึ่งธนาคารบางคนเขาก็ไม่ได้บอกเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เรายินดีที่ปรึกษานะครับเรามีทีมแบงก์ทีมธนาคาร Exclusive หลังบ้านนะครับ
อืม
ก็มันก็เกี่ยวเนื่องกับธุรกิจของเสี่ยแบงค์ด้วยเรื่องการปิดงบดุล เพื่อจะทำเรื่องขอสินเชื่อนะครับ ประมาณนั้นครับผมก็หลักๆก็ทำเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ ตอนนี้ก็หันมาทำกอล์ฟกอล์ฟคลับนะครับไทยเจนกอล์ฟคลับนะฮะ
ก็ครับ อ่า เป็นถือว่าเป็นโปรประจำทีมนะครับ
ก็อันนี้คือ อันนี้เป็นโปรประจำทีมของไทยเจนนะครับ แล้วก็ดีลนักธุรกิจต่างประเทศนำเข้าส่งออกสินค้า
อืม
อ่ามันมีถ้าใครมีสินค้าเราก็จะสามารถแนะนำได้ว่าเอ๊ะไปส่งที่ประเทศอะไรยังไง
อืม
ขายยังไง
อืม
ส่งออกยังไงเนี่ยคือนี่คือ คือเรามีความรู้เราจะแชร์ให้นะครับ ถ้าใครเป็น เอฟ ซี ของไทยเจนเราก็ยินดีให้คำปรึกษาฟรี
มีนะ
ครับฝึกกอล์ฟฟรีครับผม
อ่า ก็ฝึกฟรี
ขอให้มีที่พักกับข้าวพอ <laughs> มีค่าน้ำมัน
แล้วก็ แล้วก็เครือข่ายทั่วประเทศเนี่ย ใครคบค้ากับเราเราไปเจาะเลยนะ
เอาแน่นอน
เนี่ยเราไปลุยเลยนะ
เราคอนเราเรา insight ให้ครับ
อ่าเราไปเจาะเลยแบบว่า
เออ
ทุนหลักทรัพย์ตรงไหนน่าสนใจนี่เราไปลุยให้เลยครับ
ครับ เรามีเรียกแลกเปลี่ยนกัน มีทั้งทุนมีทั้งที่ดินมีทั้ง
ใช่
connection เอามาแลกเปลี่ยนกันครับ
เราทำงานนี้ถึงลูกถึงคนนะครับเราไม่นั่งแบบว่านั่งเทียนนะ
แน่นอน มโนฮะไม่มีมโนครับ
อ่าเราไปลงพื้นที่เลยนะเราทำงาน
ถึงจริงครับไม่มีครับ
เออไม่ไม่เลือกงานไม่เลือกเวลาไม่เลือกสถานที่
อ่า
จัดได้ทุกที่ครับ
เรียกว่า
พร้อมทุกอย่าง
ได้
ไม่ไม่ต้องมานั่งเทียนเรานี่เจาะเลยลง
เออครับ
ลงลึกเลย
ขอให้บอก
เออ ไม่ต้องรอเลยครับวันนู้นวันนี้เอาไปเลยเอาไปเลย
จะไปไปเลย
เอาไปเลย
ไปเลยฮะเดินทางเดียวครับ
จะไปไปเลยไม่มีสคริปต์เลย
ใช่ครับ
ครับ
เออ
คือ F
ชัดเจนชัดเจนชัดเจน
เออ
ไม่ว่าโอ๊ย อย่างงู้นอย่างนี้ไม่มีครับไป
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไปเลย
ไม่มีหมดหมด
เออถ้าถ้า
คือ
ไม่มี
คุณถ้าคุณเปิดเราก็เปิดเราก็รับ
ใช่ไหมอ่าถ้าคุณเปิดนี่เราฟังทันที
เออ เอา <laughs> ถ้าเราเปิดคือเรามาสบายๆอะไม่ต้องไปอะไรมากมายเนาะ
ใช่ครับ
จริงๆเราทำงานง่ายๆ
ใช่ใช่ใช่เรา
คือคือคือตอนนี้ตอนนี้ปกติเราจะอยู่ที่ต่างประเทศกันนะฮะ เดือนเป็นเดือนนะครับ
จริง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 
จะไม่เห็นเราแบบมานั่งขับรถเลาะกันอย่างนี้นะฮะ
เออ จริงจริงจริง
มันจะเป็นสถานการณ์อย่างนี้ที่อยู่ต่างประเทศ
จริง
ก็จะมีเรื่องเขื่อนไฟฟ้าที่ลาวถูกไหมครับแล้วก็เรื่องพลังงาน
ใช่ เขื่อนโซล่าด้วยอ่าโซล่า
โซลาร์ฟาร์ม ครับผมว่าเรา tag กับบริษัทจีน บริษัท
เขื่อนกับเขื่อนกับโซล่านี่คือหัวใจหลักเรา
รัฐวิสาหกิจจีน เออคืออันนี้งานหลักที่
อสังหาก็คือเบอร์ที่สองรองลงมา
ใช่ครับ ยินดีนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนฟังแล้วโอ้มันมีไอเดียอะไร ติดต่อเข้ามาที่ inbox ที่ไทยเอ็นเจนได้เลยครับเรายินดีให้คำปรึกษาครับ
ใช่มาต่อยอดกันมาต่อยอด
บางคนมีแบบนี้ เรามีแบบนี้มาปักกัน
อืม
ก็จะเกิดเป็น
มา
การตลาด
ทำมาค้าขายร่วมกันนะ
การขายใช่ถูกต้องเรายินดีฮะถ้าคุณเปิดเราก็
เราก็รับ
<laughs> เราก็รับไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ
ถ้าคุณเปิดเราก็เปิดรับ
ใช่ไหม
ใช่
เออ
อ่า
ถูกต้อง
แบบสบายๆอะไม่ไม่แบบว่าคือเรา
อยู่แล้ว
เรา
รีบนะฮะ
เราคุยธุรกิจกันด้วยสบายๆอ่ะ
ใช่
เออแบบว่าเหมือน
รีบแท็กเข้ามาฮะ
มันเหมือนครอบครัวเนอะ
จริง
ถ้าดูนะ
คือเราคุยกันเหมือนพี่น้องนะฮะ
เออเหมือนเหมือนครอบครัว
เราไม่ได้ถึงขั้นแบบธุรกิจจ๋านะคือคือเราช่วยกันโตมากกว่า
ใช่ใช่ใช่ช่วยกันช่วยกันโตถูกต้องถูกต้อง คือ คือเราทางกลุ่มทีมงานเราเหมือนกับว่าเรา เอ่อสายสัมพันธ์ที่ดีมาก่อน
ถูกต้อง
แต่ก็
ครับตรงเนี้ยเราจะ
สำคัญเลย
อ่าตรงนี้
มันขึ้นอยู่
พอสายสัมพันธ์ที่ดีมาปุ๊บมันก็คุยอะไรก็มันก็จะไม่ เอ่อไม่ไม่เขาเรียกเอ่อไม่ติดขัดไม่อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับ
ไม่ติดขัดไม่ติดขัด มันอยู่ที่คนที่มองเห็นโอกาส
อ่าอ่าใช่ใช่
บางคนปิดโอกาสตัวเองนะเรายินดี ให้คำปรึกษา
คลิปนี้ คุยไปคุยมาจะครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวจะปิด
เอ่อยาวไปยาวไป
คลิปให้หน่อย
ก็ตอนนี้ถึงเพชรบุรีใกล้ถึงตัวเมืองแล้วฮะเหลืออีกประมาณสัก สิบโล สิบกิโลก็น่าจะตัวเมืองเพชรบุรีไปเส้น ถนนเพชรบุรีชะอำนะครับ อันนี้ก็กี่ปีแล้วนะพี่เราไม่มาเนาะ
อืม
ตั้งแต
สองสอง่ปีโควิด
ดูที่ล่าสุดเนาะ
อ่าสองปีแล้วโควิด
เอ่อ ดูที่ล่าสุดแล้วก็ไม่ได้มาอีกเลย คลิปนี้ก็จะมี การนำเสนอทั้งนักธุรกิจที่จากอเมริกาที่เขาตีกอล์ฟเนาะ ก็คนขับนี่แหละครับ <laughs> ที่ที่จะเข้าร่วมครับ
ตัวแทนตัวแทนตัวแทนประจำทีม
เออครับผม
เขาเรียกว่าส่งตัวแทนประจำทีม
ครับ ก็ยังสดใหม่อยู่นะครับ
อ่า
เออก็สามารถออกรอบได้ ก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่
ส่งไปดวลกับ นักธุรกิจชาวอเมริกา
เราแมทเราแมทธุรกิจ
จริง จริงๆการดวลก็ไม่ใช่ว่าเออเขาเรียกเอ่อต้องชนะอะไรเงี้ยนะ
อ่า
โอ
คือ้ก็เออเป็นการ
สนุกสนุก
connection
เออแบบว่า
จอย
จอยด้วยกันตีสนุกสนานไป
เอ่อจอยกวนนะฮะเขาเรียก
จอย relation
เออใช่ใช่
จอยกวน relation
ไม่ใช่ว่าเราไปนี่เพื่อการชนะไม่ใช่อะ
อ่า
โอ้บางที
เราตีก่อนสนุกสนานไป
เราตีตีทิ้งตีเสียก็ไม่ต้องไปอารมณ์เสียนะครับ โอ้ I may I help you
เราไม่ได้ซีเรียสถึงขั้นจะ
เออ
ใช่ไหมต้องชนะอะไรประมาณนั้น
อ่าเราไม่ได้ถึงขั้นนั้นครับไม่ได้จะเอาโล่ครับ
เออ
ใช่ใช่ใช่
เออประมาณเนี้ยครับ
เราเราทำเพื่อ relationship
ถูกต้องอ่ะ
enjoy
ครับ connection เอา connection ไว้เป็นหลักครับแล้วเดี๋ยวเอ่อ business มันจะตามมา
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ เวลาเราได้เดินทางเราจะได้เห็นโน่นนี่นั่นนะ
อ่าสิ่งใหม่ๆไงเขาเรียกสิ่งใหม่ๆ
เออ เออสิ่งใหม่
บางทีอาจจะเจอสิ่งใหม่ๆ
อืม
เพราะเราเดินทางแต่ละครั้งเราต้องเส้นการเดินทางมันก็เจอแต่สิ่งใหม่ๆ
ใช่ไหมเออ
ประสบการณ์ใหม่
มีประสบการณ์ใหม่ๆเพิ่ม
เออถูกต้อง
ๆอ่าตรงเนี้ยครับ
มาเรื่อย
ถูกต้อง ก็นี่แหละครับ เลี้ยวซ้ายก็จะเป็นอำเภอแก่งกระจาน
ๆเดี๋ยวจะถึงครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปให้แอดมิน สาวสวยเราคุยบ้างครับ
อืม
ก็สวย
สร้างสีสันให้กับ ก๊วนเราหน่อยครับ แอดมินครับ
ที่บอกหลับละ
คุยหน่อยครับ
อิ่มแล้วหลับสบาย
เป็นไงครับคลิปนี้ สนุกนะมากับชาวแก๊งนี่เป็นไง
ปวดหัวดีอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะขนชาวแก๊งไปไดกอล์ฟที่เชียงใหม่นะ
เอาเอา
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาเอา ข้าวโพด
ฝาก ตอนท้ายคลิปหน่อย
ท้ายคลิปนะคะ ฝากแฟรนไชส์อสังหาของ
นี่
Thai Angel นะคะ
ครับ
เก้าพันเก้าร้อย บาท
เก้าพันเก้าร้อย บาทเอง
ค่ะ พร้อมเว็บไซต์
พร้อมเว็บไซต์หนึ่งปี
พร้อมเว็บไซต์ส่วนตัวหนึ่งปี
แค่นั้นยังไม่พอเนี่ยพามาเที่ยวอย่างนี้ฟรีนะเอาเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ มาเลย
เออ ไปดูหลักทรัพย์กันนะครับ หลักทรัพย์ไหนน่าสนใจเรามาปลุกปั้นกัน
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ชะอำ
ชะอำนะเหลือกี่กิโลแอดมินเช็ค หลักทรัพย์นี่ก็ประมาณเท่าไหร่นะครับร้อยกว่าล้านนะ
ค่ะ ร้อยห้าสิบ ล้าน อีก สี่สิบเอ็ด นาทีค่ะ เราจะถึง เพราะว่า อ่า ที่ดินของเขาจะอยู่เลียบหาดเลย
อืม ทำเลดีมากนะ
ทาง ใช่ค่ะ ให้ดู
โอ้โหริมหาดเลยนะชะอำริมเลนะ
ค่ะ
สุดปังมากนะครับทะเล อ่าก็ เดี๋ยวเราไปถึงหลักทรัพย์ตัวนี้นะครับร้อยกว่าล้านเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูว่า
ค่ะ
เป็นยังไง
ค่ะ
น่าซื้อไหมถ้าน่าซื้อก็ ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับ ช่วยกันมาซื้อหน่อยครับค่าคอมแบ่งกันครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไป footage ที่นั่นนะคะ
อ่า มา ท้ายคลิปส่งท้ายนะครับคลิปนี้ ถือว่า แชร์ หลายอย่างร่วมกันนะครับทำมาค้าขายร่วมกัน ทีมงานเราก็ทำงานแบบนี้นะครับสบายสบายง่ายๆเราไม่ได้ถึงขั้นแบบธุรกิจจ๋านะครับก็ คบค้ากับเราก็จะเป็นสไตล์นี้นะครับร่วมกันเติบโต โอเค ถึงหลักทรัพย์เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูแล้วพบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ